วันนี้เป็นวันที่สิบหก มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด วันนี้เป็นวัน เข้ามาถึงเดือนมีนา แล้วก็ ปีนี้ อาทิตย์สุดท้าย ของเดือนมีนา พวกเราจะได้ ไปร่วมกัน ทำบุญ รำลึกถึง คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารที่พวกเราเคยทำทุกปี ปีนี้ก็ ปีที่แล้วหลวงพ่อไม่ได้ไป เพราะหลวงพ่อ งานหลวงปู่จาม แล้วก็หมัดหมาด <laughs> ยัง เหนื่อย เลยไม่ได้ไปจัดงานคุณแม่ปีที่แล้วให้คนอื่นเขาท่านจัดไป แต่ปีนี้หลวงพ่อถ้าไม่มีอะไรหลวงพ่อคงไป ไปแน่ ถ้า สุขภาพไม่มีอะไร ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็คงจะไป งาน รำลึกถึงคุณแม่ชีแก้ว ที่พวกเราได้สร้าง เจดีย์พิพิธภัณฑ์ ขึ้นมา นับว่าคุณแม่ของเราคุณแม่ชีแก้วของเรา เป็นแม่ชีที่ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งที่องค์หลวงตามหาบัว ที่ท่าน ประกาศ ว่า คุณแม่ชีแก้วเป็นอย่างไร ตัวของท่านเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นทางด้านจิตใจ คือท่านรับรองในความบริสุทธิ์ของคุณแม่ชีแก้วทางด้านจิตใจ เพราะนั้นเมื่อคุณแม่จากไป คุณแม่เมื่ออายุท่านได้เก้าสิบกว่าปี ท่านจากไปไม่นานอธิธาตุของท่านก็ได้กลายเป็นพระธาตุ เป็นแต่ อธิธาตุของคุณแม่เห็นแล้วจะเหมือนกับแก้วนะ แก้วจะไม่ใช่แก้วใสนะ แก้วคล้ายๆว่าแก้ว ผุผุพุนพุน เกือบทุกเกือบทุกอัน ที่เป็นอธิของคุณแม่จะเป็นแก้ว เมื่อเราพวกเราคณะทาญาติโยมศิษย์ทั้งหลาย ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตา พวกเราก็ได้สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขึ้นมาที่ห้วยทราย ก็ใช้เงินมากพอสมควร แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ เคารพสักการะ ของคนในท้องถิ่นและต่างจังหวัด ที่พวกที่ได้ทราบก็หลั่งไหลเข้าไปกราบ เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของคุณแม่โดยไม่ขาดสาย <coughs> ปีหนึ่งพวกเราก็ ทำพิธีเคารพสักการะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา แต่ท่านมรณภาพจริง <coughs> เป็นเดือนมิถุนา เป็นเดือนมิถุนาแต่ว่า ในช่วงนั้นเป็นช่วงที่จวน เข้าฤดูฤดูฝน บางปีก็ตกก้า เขาจะดำนาอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับ คนในท้องถิ่นในช่วงนั้นหลวงพ่อก็เลย ปรึกษาปรารภกับคณะกรรมการว่าน่าจะลดถอยลงมา เป็น เดือนมีนาจะดีไหม เพราะถึงยังไงเราก็จะรำลึกถึงคุณแม่อยู่แล้ว ถ้าหากว่าเราไปเอาช่วงนั้นก็รู้สึกว่า มันจะยุ่งยากกับพี่น้องชาวบ้านเขาเกินไป ก็เห็นลงมติกันก็เลย เอาเป็นเดือนสุดท้ายของเดือนมีนาทุกปี นี่พวกเราก็ทำมาหลายปี ปีนี้ก็คงจะ มีงานอย่างที่หลวงพ่อได้ประกาศ ดังทางต่อไปพวกเราก็คงจะได้เตรียมพร้อมคิดไว้เหมือนกันนะ ผู้ที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อนี่ก็ ให้คิดคิดไว้ว่าพวกเราจะตั้ง ตั้งโรงทานยังไง เลี้ยงคู่คนยังไง แต่โดยมากก็จะมีเป็นคนท้องถิ่นซะมากกว่า แต่ถึงยังไงก็ดี ลูกหลานให้ความ เคารพให้ความสักการะให้ความสำคัญ กับคุณย่าของพวกเรา นับว่าเป็นบุญกุศล นี่แหละอันนี้ก็คือ เป็นบุคคลนะ เพราะนั้นในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านให้ใช้ปัญญา ให้ใช้ปัญญา ให้เลือก ให้เลือก หรือว่าให้วางตัว ให้รู้จัก พยายามอ่านอ่านเรื่องราวอ่านเรื่องอ่านเรื่องของ โลกและการเป็นอยู่ในสิ่งรอบด้าน อ่านกระทั่งตัวเองด้วย ท่านจึงมีธรรมคำสอน สัพปริสธรรม สัพปริสธรรมคือธรรมของสัตบุรุษ สัตบุรุษคือเป็นบุคคลที่ มีความคิด มีความคิดมีความอ่าน มีคล้ายๆกับว่าเป็นสุภาพบุรุษลักษณะอย่างนั้น ถ้าเป็นภาษาเราก็เรียกว่าสุภาพบุรุษ เป็นผู้มีมารยาทที่ดี เป็นผู้มี สัมมาคารวะ เป็นผู้มี ทางธรรมก็บอกมีเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม อยู่ไปอยู่ณสถานที่ใดใกล้ใครก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน การพูดจาพาทีก็อยู่ในสัมมาวาจา ไม่มีวาจาอันหยาบคายไม่มีวาจาอันจ้วงจาบ ที่จะดูถูกเหยียดหยามคนอื่น ถ้าจะดูถูกก็ดูถูกแบบ พูดว่ามันไม่ถูก มันจะถูกได้ยังไงเมื่อทำไม่ถูกนะ อันนี้ก็คือพูด ให้รู้จัก ไม่ใช่ว่าเอามา กลมาด่ากัน จนถึง ดูดูแล้ว ผู้ที่ฟังรับไม่ได้ผู้ที่อยู่ภายนอก รู้สึกว่าภาษา พ่อขุนราม ภาษาไหนขนมาพูดกันหมด ภาษาพ่อขุนรามคืออะไรกูมึง เออมีแต่ภาษามีแต่กูกับมึงนะลักษณะอย่างนั้น พอภาษาดั้งเดิมของของคนไทยเป็นอย่างนั้นนะภาษาพ่อขุนราม เพราะนั้นพวกลูกหลานทุกวันนี้ก็เลย เอาภาษาดั้งเดิมมาพูดกันดูๆแล้วก็ชักจะเกินไปหลวงพ่อว่านะ นี่แหละผมพ่อได้ยิน รู้สึกว่าทุกวันนี้รู้สึกว่า ไม่สบายใจในการใช้ภาษาดุด่าดุดันกันเกินไป ตามไม่จริงถ้าหากว่าผู้ได้รับการศึกษาที่ดีแล้วนะควรจะ รู้จัก ในการวางตัว ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าธรรมัญญุตา ความเป็นผู้ รู้จักเหตุ เหตุนี้มันมาจากไหนมันยังเป็นอย่างนี้นะ นว่าธรรมัญญุตานะ อัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผล ผลตัวนี้มันมาจากเหตุอันใดมันยังมาเป็นผลอันนี้ เรียกว่า อัตถัญญุตา จากนั้นอัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน อัตตัญญุตาเป็นผู้รู้รู้จักตน ใครข้าว มองดูตนเองว่าเราอยู่ในสถานะอย่างนี้ เมื่อเข้าไปชูชุมชนเราควรปฏิบัติตนอย่างไร หน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ ความเป็นอยู่ของเราขนาดนี้เราควรวางตัวอย่างไรอันนี้ว่า อัตตัญญุตา มัตตัญญุตาเป็นผู้รู้จักประมาณตนว่า สถานะของเราอย่างนี้ ควรจะ บริโภคยังไงควรจะใช้สอยยังไง ควรจะเก็บหอมรอมเล็บอย่างไร ในฐานะของตนเอง ลักษณะอย่างนี้ จากนั้นกาลัญญุตาความเป็นผู้รู้จักการเวลา การเช่นนี้เวลาอย่างนี้ เราควรทำยังไง ไม่ใช่ว่าตก หน้าฝนมาเรา ไปตกก้า ตกหน้าแล้งมาเราไปตกก้า พอตกหน้าฝนก็ไปทำอีกที่เขาต้องการแดดต้องการความแห้งแล้ง มันไม่รู้จักการ มันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน ปริสัญญุตา รู้จักประชุมชน เมื่อประชุมชนกลุ่มนี้เมื่อเข้ามาหา ควรปฏิบัติตนอย่างไร เมื่อเข้ามาหาประชุมชนอย่างนี้ ควรวางตัวอย่างไร อย่างที่หลวงพ่อได้พูด ประชุมชนเขาสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮานั่ง หมอลำซิ่งหมอลำกร ตัวเองไปนั่งขัดสมาธิ หลับตาปี มันก็เข้ากันไม่ได้ เมื่อเราเป็นอย่างนั้นไปอยู่ในสถานที่อย่างนั้น เเราก็ต้องถ้าเราไม่ไปอยู่ก็ทำให้มันถูกต้องกับ ปริสัญญุตากับชุมชนนั้นๆเราวางตัวให้ถูกสรุปแล้ว แล้วก็ปุคระปุคระ ปุคระโปรปรัญญุตา เมื่อเข้าไปหาบุคคล บุคคลควรนี้เมื่อเข้าไปหาแล้ว ควรจะทำตนอย่างไรควรจะพูดอย่างไร ควรจะทำอากัปกิริยาแสดงความเคารพอย่างไร อันนี้เราก็ต้อง ต้องรู้จักอีกเหมือนกัน นั่นน่ะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านวางเอาไว้น่ะ สัพปริ สัตบุรุษ สัตบุรุษ สัพปริสธรรมธรรมของสัตบุรุษ ควรวางตัวอย่างไร เรียกว่าธรรมัญญุตาเป็นผู้รู้จักเหตุอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผล อัตตัญญุตาให้รู้จักให้รู้จักตนมัตตัญญุตาให้รู้จักประมาณ ประมาณ ตัวของตัว แล้วก็กาลัญญุตาให้รู้จักกาลเวลาปริสัญญุตา ให้รู้จัก ประชุม ชุมชนปริสันประชุมชนประชาชน ปุคระปรโรปรัญญุตาให้รู้จักบุคคลที่ควรคบหรือไม่ควรคบอย่างไรให้เลือกคบปริสันปุคระปรโรปรัญญุตา นี่แหละอันนี้ก็คือ มัตตัญญุตา หลวงจะหลวงพ่อจะพูดเรื่องมัตตัญญุตา ให้รู้จักตน อัตตัญญุตา ให้รู้จักตน ถ้าเราไม่รู้จักตนมันวางตนมันวางตัวไม่ถูกนะ เออมันขวางฮะ เออหลวงพ่อได้อ่านใน ในชาดกเรื่องหนึ่งหลวงพ่อได้ยินแล้วก็สะเทือนใจนะ เออสะเทือนใจแค่แค่โอ้โห มันก็ถูกนะแต่มันก็ผิดนะ แต่ก็มันไม่ควรนะแต่ก็สมควรนะ เออมันทำไมยังเป็นอย่างนั้นนะหลวงพ่อมาพิจารณาเออ ชาดกอันนี้ก็เรื่องนี้มันก็น่าคิดอีกเหมือนกัน คือ สองสหาย สองสหาย อยู่ในเมือง พาราณสี แล้วก็เป็นลูกพราหมณ์ทั้งคู่แล้วก็ไปเรียน เมืองตะกศิลาเนี่ยไปเรียน นี่แหละ ไปเรียน วิชาจากทิศปโมก เมืองตะกศิลา พอเรียนเสร็จแล้วก็ตะเวน ตะเวนรอบโลกรอบโลก ไปหาความรู้ซะก่อนจึงกลับประเทศตนเองลักษณะอย่างนั้นอ่ะ พอตะเวนไปแหละ บ้านนี้ประเทศเมืองหัวเมืองเมืองหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่เมืองเมืองใหญ่แต่ก็ไม่ใช่เมืองเล็ก แต่สองสหายนี่ก็เลย ไปนอนอยู่ที่แท่น แท่นศิลาอาสน์คล้ายๆว่าแท่น อยู่ในอุทยานของเขา จากนั้น พอ พระยาพระเจ้าแผ่นดินในเมืองนั้นน่ะ ตาย พอตายเสร็จแล้วเขาก็เสี่ยงเสี่ยงราชรถนะ คือสมัยนั้น มันแย่งกันก็คงอย่างแย่งกันอยากจะเป็นใหญ่ เขาก็เลยเสี่ยงราชรถเขาก็คงจะเชื่อเทพเจ้าเหล่าเทวา อย่างทุกวันนี้ก็คงจะเชื่อพระสยามเทวาธิราชอย่างนั้นแหละแต่เขาสมัยนั้นเขาก็เชื่อ พวก เทพเจ้าเหล่าเทวารักษาปกปกปกปักรักษาเมืองของเขา แต่นี้เขาก็ เตรียมราชรถเตรียม รถเรียบเรียบร้อยแล้วก็เขาก็สัก เคเทพเจ้าเหล่าเทวา ใครจะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้มีบุญในการจะมาครองเมืองประเทศนี้ เสร็จแล้วเขาก็เสียงราชรถ ราชรถนั้นก็วิ่งออกไป ไปก็ไป แหลนมันวิ่งรอบเมืองทั้งสามรอบซะก่อนนะ พวกนี้ก็แห่ พวก อำมาตย์ราชเวกทั้งหลายก็ตกแต่งหน้าบ้านของตัวเองให้สวยหรูเพื่อจะให้ รถวิ่งเข้ามาใน ในบ้านตัวเองเพื่อจะให้ ราชรถมาพาดมาเกยลักษณะอย่างนั้นอ่ะมันคำสคำศัพท์คำนี้มัน มันเป็นคำโบราณมาตั้งแต่ ตั้งแต่โบราณนะว่าราชรถมาพาดมาเกย แต่นี้เขารถราชรถก็วิ่ง วิ่งรอบรอบเมืองสามรอบ จากนั้นมันก็เบน หันหน้าไปทางอุทยาน ทางอุทยานคนก็ เดินตามหลังเฮโลไปวิ่งตามนะ วิ่งตามราชรถ ตอนนี้มี หนุ่มสองหนุ่ม อยู่ที่นอนอยู่ที่ ก้อนหิน หินราชบัลลังก์หรือว่าราชอยู่ในอุทยาน เป็นแท่นหินที่พัก คนหนึ่งได้ยินพอผู้หญิงได้ยินเอ๊ะมันมาอะไรนะคนนี้ก็หลบหนี พอหลบไปไปหลบไปซ่อนที่อื่นไอ้นี่ไอ้นี่นอนไม่ตื่น ไปนอนให้ตื่น อพอราชรถวิ่งมาแต่ท่านนี้เป็นผู้มีบุญ พอมาเขาก็ ราชรถก็มาพาดมาเกยอย่างที่ว่า ผลที่สุดเขาก็เลยตรวจตาดูเออราชรถมาพาดมาเกยถึงท่านแล้ว ขอเชิญเชิญท่านให้เป็น ปกครองพระเจ้าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แน่จากนั้น หนุ่มคนนี้ก็รับ เข้าไปก็เป็นที่ถูกต้องเป็นที่พอใจ ได้รับการ ท่านก็ได้รับการศึกษามาอย่างดีแล้วเมืองตะกัดศิลาการบริหารจัดการเนี่ยพร้อม เขาก็เลยยกให้เป็น พระเจ้าแผ่นดิน แต่พอเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็ปกครองมาแต่ไอ้เพื่อนเนี่ยนะเพื่อนที่ ที่เป็นเพื่อนกันนะ ไม่ให้ความเคารพดิ ในจุดนี้เป็นจุดที่ ที่ที่น่าคิดนะ ทั้งที่เพื่อนตัวเองได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแต่เพื่อนก็ยกย่องให้เป็นอุปราชนะ ให้คล้ายๆกับเป็นอุปราชเป็นผู้รองจากพระเจ้าแผ่นดินอีก ตั้งเพื่อนให้เป็นอุปราชนะ เป็นผู้ดูแลแล้วคล้ายๆพระเจ้าแผ่นดินไม่อยู่ให้สำเร็จราชการแทนได้ลักษณะอย่างนั้นนะ แต่ทีนี้ไอ้เพื่อนเนี่ยไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำเวลาวินิจฉัยคดีความกันนะเข้ามากันเอามามือ มาจับหัวบ้างอะไรบ้าง มาพูด ข้าพระเจ้าแผ่นดินพูดเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ้ยมันไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้แซงขึ้นมาลักษณะอย่างนั้น จนพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ เตือนหลายครั้ง เตือนเตือนนะทั้งในที่ลับเตือนทั้งในที่แจ้ง เตือนที่ลับก็คือเรียกมาคุยกันอย่าอย่าทำอย่างนั้นนะไม่ได้นะการปกครอง แต่นิสัยก็ยังยังเก่านิสัยคล้ายๆว่าไม่ให้ความเคารพคล้ายๆว่าไอ้มึงเป็นเพื่อนกูลักษณะอย่างนั้นนะ เออ แต่ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินก็เหลืออดเหลือทนอดมาตั้งนมนานทีนี้เนี่ยผลที่สุดกัน วันหนึ่งออกมากัน พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย คงจะเหลืออดมั้ง เออพอทำอีกอย่างเก่าบอกมาหลายครั้งพระเจ้าแผ่นดินอ้าวเพชรฆาต จับไปไปตัดคอ เออ ทีนี้เพชรฆาตก็กรูเข้าไปเลยเพราะพระเจ้าแผ่นดินสั่งนี่ใช่เขาก็จับไป แต่เรื่องนี้พอได้ยินแล้วหลวงพ่อก็ไม่อยากจะฟังต่ออีกต่อไปมันตัดคอจริงๆแล้วเขาไปเอาเอาเอาไปพักไว้ก่อนเหมือนกัน นี่แหละ สรุปแล้วก็คือ นิทานหรือว่าชาดกในเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กาลเทศะบุคคล ในเมื่อเพื่อนของเราได้เป็นใหญ่เมื่อเราเข้าไปหา เราก็ควรวางตัวอย่างไรกับเพื่อนของเรา แต่ต่อหน้าฐานะกำนันเราก็ต้องวางตัวอีกอย่างหนึ่ง แต่เมื่อ ไม่มีใครเราสองต่อสองเราจะพูดคุยกันยังไงก็ได้เพราะว่าไม่มีใคร เพื่อนเขาคงจะไม่ถือหนักสักใหญ่ พูดคุยกันธรรมดา แต่ถ้ามีบุคคลที่สามเข้ามา เราก็ต้องถอยออกต้องรู้จักกาละ การสถานที่บุคคล นี่สิ่งเหล่านี้ถ้าเราวางตัวถูกนะไปอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใด ความสงบร่มเย็นเป็นสุขความสบายใจก็มีเกิดกับทุกหมู่ทุกเหล่า เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้อยากจะให้พวกเราพระลูกพระหลาน ทั้งหลายที่เข้ามาได้ยินได้ฟังจากหลวงพ่อให้ฟังเอาไว้นะศึกษาเอาไว้ ให้วางตัวให้ถูก กาละเทศะการสถานที่บุคคลอย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่า ธรรมัญญุตาความเป็นผู้รู้จักเหตุอัตถัญญุตาเป็นผู้รู้จักผล อัตตัญญุตาเป็นผู้รู้จักตนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการ ดำเนินชีวิตของตนเอง กาลัญญุตารู้จักการเวลาปริสัญญุตารู้จักประชุมชน ปุคระปโรปรัญญุตารู้จักบุคคลควรคบหรือไม่ควรคบ อันนี้คือพระพุทธเจ้าให้ใช้ปัญญาทั้งหมดในธรรมคำสอนของพุทธะนะ เพราะนั้นพวกเราอย่างที่หลวงพ่อได้ยกตัวอย่างขึ้นให้ฟังว่านิทานเรื่องนั้น สอนให้รู้ว่า ให้รู้จักการวางตัว ต่อบุคคล ที่จะเป็นเพื่อน สนิทมิตรสหายขนาดไหนก็เถอะ ในเมื่อชุมชน อยู่ในชุมชนสังคมเราควรวางตัวอย่างไร ถ้าเราทำถ้าทำได้อย่างนั้นนะ เออไปอยู่ในสถานที่ใดสบายใจด้วยกันทุกหมู่ทุกเหล่า แต่ถ้าทำไม่ถูกนั้นนะ ถึงจะเป็นเพื่อนกันขนาดนั้นก็เถอะต้องเอาเพชรฆาตไปตัดคอทิ้ง เพราะเหตุไรเพราะมันเหลืออดเหลือทน ทั้งที่ กำลังวินิจฉัยคดีความ เพื่อนก็มาเนี่ยตบหัวทำพูดใจยังไงจะงุ้นอย่างนี้ขึ้นมาล่ะมันคล้ายๆว่าเหลืออดเหลือทนจริงๆนะ จึงเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้น หลวงพ่อเองมานึกถึง อยู่กับหลวงตาเหมือนกันนะ หลวงพ่อไปกับหลวงตา ไปอยู่ใกล้หลวงตา ถ้าจะอยู่ตามลำพังกับหลวงตาเนี่ยเหมือนพ่อกับลูก เอ เวลาท่านจะม้วนน้ำลายเราก็ยกกระโถนขึ้นไป เราท่านก็ม้วนม้วนปากนะ เออแต่พอ มีบุคคลที่สามเข้าไปที่เป็นพระเหมือนกันนะพระมีพระพระเข้าไป เราจะเข้าไปทำอย่างนั้นไม่ได้นะหลวงตาเนี่ยขึงเลยนะ เออคล้ายๆทำอย่างนั้นไม่ได้ เออคล้ายๆว่าท่านวางตัวเอออย่ามาทะลึ่งอย่ามาใกล้ อย่ามาจอแจกับเรานะลักษณะอย่างนั้น เห็นแล้วโอ้หลวงพ่อจึงรู้ได้ว่านี่แหละ การวางตัวของ แต่ละท่านของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา เออท่านถึงจะท่านถึงอยู่ในระดับ ไหนก็ตามท่านต้องรู้จักวางการวางตัว ถ้าไม่รู้จักการวางตัวนั้นท่านจะเทศนาว่าการท่านจะให้คนเขาเหล่านั้น เคารพท่านได้อย่างไร เออให้เขาว่า รวบหัวรวบหางรวบอะไรไปหมดได้ยังไง เพราะนั้นท่านจงรู้จัก เออควรจะพูดหรือไม่ควรพูดควรจะนิ่ง ควรจะวางตัวอย่างไร เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราต้อง เออใช้สติใช้ปัญญาใช้แนวความคิดนะพาลูกพาหลาน พวกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ถ้าว่าพวกเรารู้จักการวางตัวแล้วไปณสถานที่ใดร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้นแหละนะ วันนี้ก็ให้แนวความคิดแนวหนึ่งสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายตอนนี้ไปรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทานติอายุวันโนสุขังภาลังภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต